โกลเด้น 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 เดี๋ยวกล้องจะตก มานี่มา ที่ซอกในลองกาซาตาเดโกซองกา เฮ้ยโกลเด้นโก โกลเด้น เดี๋ยวกล้องกล้องจะตกมือ โกลเด้น มันมีสีขาวมะเอ้ย มีสีทองปนขาวนะ มีสีทองปนขาว เออ ถูกแล้วล่ะ เออ อย่าพูดซ้ำ มันมีสีทองปนขาวเลยตั้งชื่อว่าโกลเด้น แต่ไงมันมองไปก็เหมือนสีขาวอะแต่สำหรับมีนามันเหมือนสีทองปนขาวอะ โกลเด้น โกลเด้น นั่งก่อน นั่ง โกลเด้นอยู่บนขามีนามา บนขา โกลเด้น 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 น่ารักจังเลย โกลเด้น